นะฝึกภาวนากันใหม่ๆนะมันจะมีตัว นิวรณ์ ตัวนิวรณ์เข้ามาครอบงำ นะ ที่จริงแล้วมันมีตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ฝึกนั่นแหละนะเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น นะเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเห็นมันแค่นั้นเอง นะโดยเฉพาะพระ ใหม่นะ จะพระใหม่พระเก่าเหมือนกันนะแต่การเจริญภาวนายังไม่ก้าวหน้าเนี่ย นะ ก็เหมือนกันหมดนะหรือต่อให้ภาวนาไปถึงระดับไหนแล้วก็ช่าง ยกเว้นว่า เป็นพระขีณาสพแล้วนะหมดกิเลสแล้วอย่างนะ อันนั้น ไม่ถูกกิเลสตัวไหนครอบงำอีกแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนิวรณ์อีกนะ ทีนี้ที่นิวรณ์มันจะหยุดทำงานได้ก็เมื่อจิตเป็นสมาธินะมันจะเข้าไปข่มนิวรณ์เอาไว้ นะ คำว่านิวรณ์คืออะไรคือเครื่องที่มันจะห้าม มาขวางจิตของเราไม่ให้เข้าไปเห็นสภาวะที่แท้จริงอ่ะ นะ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะนะ อุทธัจจะกุกุจจะนะ วิจิกิจฉาเนี่ยห้าตัวนะ พูดภาษามนุษย์มนาง่ายๆคือชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยนะ ห้าตัวเนี่ยที่จะทำงานที่เราจะเห็นชัดนะ ที่จริงแล้วมันยังมีกิเลสตัวอื่นอีกเยอะแยะเป็นขโยงนะเพียงแต่ว่ามันไม่เห็นแค่นั้นเองเวลาเราภาวนาใหม่ หรือคนที่ไม่เคยภาวนามานะ มันเวลาเราเริ่มฝึกภาวนาห้าตัวเนี่ยจะโผล่มาให้เห็นนะ ต้องถือว่าเป็นอารมณ์กรรมฐานเบื้องต้นเลยที่เราจะต้องเจอมันอย่าไปรังเกียจมันนะ พอต่อให้รังเกียจยังไงมันก็ยังอยู่วันยังค่ำ นะ ไอ้คำว่าชอบเนี่ยมัน หมายถึงทุกเรื่องนะอารมณ์อะไรที่น่าชอบใจทั้งหลายแล้วจิตก็ไปติดอยู่ไปเพลิดเพลินพอใจยินดี มันถือว่าเป็นกามฉันทะได้ทั้งหมดนะแม้กระทั่งความสงบนะ ความสงบไม่ใช่อกุศลนะ แต่ว่าไอ้ความชอบความสงบนั่นแหละมันเป็นอกุศล นะ อยากกินอยากเที่ยวอยากแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกันหมดนะ อยากจะบรรลุมรรคผลก็เป็นตัวนี้แหละนะกามฉันทะนะ อยากจะเป็นพระที่ดีอย่างเงี้ยนะ บางทีก็กลายว่าไอ้ที่ทำอยู่นี่กลายเป็นธรรมด้วยอำนาจของกามฉันทะคือตัวตัณหานั่นเองนะตัวโลภะ องค์ธรรมเขาคือตัวโลภะหรือตัวตัณหาอันเดียวกันหรือเรียกชื่อนึงว่าราคะอันเดียวกันนะ โลภะตัณหาราคะ นะ เราจะคุ้นหูได้ยินอยู่บ่อยๆ นะ ถ้ามันทะยานอยากเขาก็เรียกว่าตัณหาถ้ามันได้ เพลิดเพลินพอใจเนี่ยก็เรียกว่าราคะแค่นั้น นะ ส่วนในโลภะนี่ถือว่าเป็นตัวเป็นชื่อหลัก ที่มันจะขยายออกไปเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้อีกเยอะแยะนะก็เรียกว่าอกุศลมูล นะแล้วแต่การทำงานของเขา นะถ้ายึดถือ มากๆก็กลายเป็นอุปาทานนะก็มาจากโลภะนี่แหละนะอันเดียวกัน นะเพราะนั้นลองไปสังเกตดู มันละเอียดละออนะ อย่ามองตื้นเขินนะไม่ใช่แค่อยากกินอยาก ดีอยากเด่นอะไรอยู่แค่นั้นนะมันยังละเอียดกว่านั้นอีกอยากจะสงบอยากจะ พ้นกิเลสอยากจะเป็นพระที่ดีนะไปสร้าง ความสำคัญอะไร อัตตาตัวตนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งครอบเอาไว้นะนั่นแปลว่า โลภะมันทำงานแล้ว นะมันละเอียดละออขนาดนั้น นะ มันเราก็เห็นว่าบางคนนี่ ไอ้ที่ฝึกที่ทำอย่างนี้บางทีทำไปด้วยอำนาจของ โลภะหรืออำนาจของทิฏฐิมานะทิฏฐิมานะก็อยู่ในกลุ่มของโลภะนะ จะต้องดีกว่าเขาจะต้องเคร่งกว่าเขาอะไรก็ช่างนะ เป็นเรื่องของตัวตัณหานี่ทั้งนั้นนะเพราะถ้าเราไม่เห็นมันนะมันก็จะ ขดหัวเราอยู่อย่างนั้นแหละนะ พอเรารู้ไปบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อยเห็นรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้น นะเราลองสังเกตดูใจตัวเองเอาง่ายๆนะคือ จิตมันหนักไหมที่มันเห็นอยู่เนี่ยนะ ใจมันหนักไหม นะไอ้ที่เราพยายามทำดีอยู่เนี่ยมันทำแล้วมันหนักอกหนักใจไหมถ้ามันดีจริงมันจะเบานะ มันไม่ได้หนัก นะแต่คิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความดีมันจะต้องเบา มันจะไม่ไปวุ่นวายกับคนอื่นไม่คอยไปเทียบเคียงกับคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยนะ ส่วนมากที่เราบอกว่าดีก็คือมันชอบไปเทียบเคียงกับคนอื่นเขานะ เราดีกว่าเราเก่งกว่าเราเคร่งกว่าอะไรก็ช่าง นะมันจะมีอาการทางจิตแบบนี้โผล่ขึ้นมา แต่ถ้ามันดีจริงๆเนี่ยมันเป็นอิสระเลยนะ มันไม่วุ่นวายอะไรกับใครเลย นะมันไม่เอาไม่ยึดไม่ถืออะไรไว้ทั้งนั้นอย่างนี้นะดีของแท้เป็นอย่างนั้น นะ ในตัวแรกนะกามฉันทะมันใหม่ๆหยาบๆหน่อยก็ ถ้าผู้ชายเรานะพระเราเนี่ยราคะนำมาก่อนแล้วโดยเฉพาะเรื่องของกามเรื่องของเซ็กเนี่ยนะ นึกถึงสีกาแล้วเนี่ย นะหรือไม่ก็อยาก กินโน่นกินนี่สังเกตนะ เคยกินอาหาร4 มื้อ 5 มื้อเนี่ยนะไม่ใช่แค่3 มื้อนะเป็นฆราวาสใช่ไหม นะพอตกเย็นเริ่มหิวโหยแล้วเริ่มปรุงแต่งแล้ว เนี่ยพออากาศร้อนๆหน่อยก็อยากหาโค้กเย็นๆกินสัก ขวดนึงแก้วนึงพอง่วงๆก็อยากจะไปหากาแฟมากินอะไรอย่างเงี้ยนะ ความอยากทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะเป็นเรื่องของราคะทั้งนั้น นะ ไอ้ที่บอกว่ากินนะมันกินได้นะแต่ว่าอย่ากินด้วยความอยากแค่นั้นแหละถ้ามันเห็นว่ามันจำเป็น ที่จะต้องรักษาธาตุขันธ์เอาไว้ ก็กินไปนะ โดยที่ไม่ผิดวินัยนะไอ้ที่บอกเนี่ยนะ อะไรไหนควรทานอะไรควรฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเรื่องของกามฉันทะ นะมันก็จะชอบหิวซะด้วยในเวลาเราฝึกเนี่ยนะ แต่นึกอยากกินโน่นเดี๋ยวก็นึกอยากกินนี่อยู่เรื่อยนะ แต่มันก็แปลกนะพอนึกอยากกินอะไรนั่งสมาธิแล้วอยากกินโน่นกินนี่เดี๋ยวตอนเช้ามีโยมใส่บาตรมาให้กินละ เดี๋ยวโยมมาถวายละนะมันประหลาดอย่างนั้นนะ นั่นตัวแรกตัวที่สองคือตัวพยาบาทนะก็คือตัวที่จิตมันจะขุ่นโกรธ บางทีไปขุดเอาจากไหนมาโกรธก็ไม่รู้นะนั่งอยู่เฉยๆมันก็หงุดหงิดนะสังเกตดูดีๆนะ ไปขุดเอาเรื่องเก่าๆมาปรุงเป็นความคิดขึ้นมาแล้วก็โกรธขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ไอ้ที่ไม่เคยโกรธก็โกรธหรือบางทีก็โกรธผิดปกติขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็พีดขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ย นะมันจะแปลกๆงี้นั่นแปลว่า เราเริ่มมีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ทันใจตัวเองแล้วแล้วก็เริ่มไปคุ้ยขยะไอ้ที่มัน ตกตะกอนนอนก้นอยู่ในจิตของเราเนี่ยนะเป็นก็เรียกอนุสัยกิเลส นะเริ่มฟุ้งขึ้นมาแล้ว นะมันจะหงุดหงิดงุ่นง่านอะไรบางทีตื่นขึ้นมาก็หงุดหงิดแล้วไม่รู้หงุดหงิดอะไรบางทีอธิบายไม่ได้ นะมันจะแปลกๆอย่างนั้น นะ นะก็ระวังเรื่องใจตัวเองแค่นั้นแหละ นะ โทสะ โกรธกลัวกลุ้มใจเสียใจน้อยใจอะไรพวกนี้ในเรื่องของโทสะทั้งนั้นนะ อยู่ๆก็กลัวผีขึ้นมาดื้อๆไม่รู้กลัวอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เคยกลัวก็กลัว ไม่เคยน้อยใจก็น้อยใจอะไรแปลกๆเนี่ยมันจะเป็น นะ โทสะนี่กิเลสหน้าตาน่าเกลียดหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาโผล่ขึ้นมาเราก็ จะรู้สึกได้ทันทีว่าจิตมันทุกข์นะแล้วก็จะพยายาม นะจัดการมัน นะ ซึ่งจะดูได้ง่ายกว่านะถ้าราคะก็ จะละเอียดกว่านะบางทีเพลินอยู่กับความคิดนะอยากได้โน่นอยากกินนี่เคยไปเที่ยวกับ ไอ้หนุ่มคนโน้นไอ้สาวคนนี้อะไรก็ไม่รู้นะ เคยพูดคุยกับคนโน้นคนนี้จิตเกิดความชอบขึ้นมา นะอันนี้เป็นราคะทั้งนั้นนะเพียงแต่ว่าเห็นหรือไม่เห็นแค่นั้นเอง นะมันปรุงแต่งของมันเองนะจิตมันปรุงแต่งเอง โดยธรรมชาติของเขานะตัวสังขารขันธ์ก็ทำงานโดยปกติของเขา เวลาเราสวดเจอเรื่องของขันธ์ห้าขันธ์ห้าเนี่ยคือ นี่แหละองค์ประกอบของชีวิตยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกนะ ขันธ์ห้าคืออะไรล่ะก็ ตัวกายภาพทั้งหมดนะร่างกายทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งเห็นและไม่เห็นนะ ทั้งที่เป็นสสารและพลังงานทั้งหมดนะมันเป็นเรื่องของรูปขันธ์ทั้งนั้น นะความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะเป็นตัวเวทนาขันธ์นะเวลาเราสวดจะได้เข้าใจ นะตัวจำได้ความจำได้หมายรู้ การเทียบเคียงอะไรทั้งหลายนี่มันเกิดจากตัวสัญญาขันธ์นะ การเปรียบเทียบกับคนอื่น เป็นธรรมชาติของมันนะยังไงก็ต้องเทียบ ถ้าไม่เทียบนะมันให้ความหมายไม่ได้นะเคยเห็นสิ่งนี้มานะพอ ในอดีตอย่างเงี้ยนะพอมาเจอ สิ่งที่คล้ายๆกันมันจะเกิดการเทียบเคียงกันมาโดยอัตโนมัติของมันไอ้นี่คืออะไรชื่ออะไรเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ย เคยเห็นคนคนนี้มาเคยคุยกับคนนี้เรื่องนี้นะมันจะขุดเอาของเก่าขึ้นมาเทียบเคียงแล้ว นะนึกถึงแล้วนะตัวสัญญาขันธ์เขาทำงานโดยธรรมชาตินะเป็นตัวเซฟข้อมูลนะ จะกี่ชาติมันก็เซฟไปอย่างนั้นนะฮะ นะเป็นตัวนามธรรมนะฮะ แล้วก็ตัวสังขารเนี่ยอันนี้ มันเอาข้อมูลพวกนี้แหละมาปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็เรียกว่าสังขารขันธ์เป็นความคิดขึ้นมานะแล้วก็ตัววิญญาณขันธ์คือตัวจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์ทั้งหลายรู้ว่ากำลังคิดรู้ว่ากำลังเห็นกำลังได้ยินได้กลิ่นรู้รสอะไรพวกนี้ นี่ก็เรียกว่าตัววิญญาณขันธ์ นะเพราะในตัวนิวรณ์ทั้งหลายก็ทำงานอยู่กับขันธ์นี่แหละนะมันแยกจากกันไม่ได้นิวรณ์ก็คือขันธ์นั่นแหละเราจะพูดง่ายๆนะนิวรณ์ทั้งหมดก็คือตัวสังขารขันธ์นั่นแหละนะ ก็ให้ไปสังเกตดู นะ ตัวที่สามคือตัวถีนมิทธะนะตัวความง่วงเหงาหาวนอน มันเป็นอาการของจิตขี้เกียจนะมันไม่ได้ง่วงจริงๆไปสังเกตนะพอนั่งสมาธิหาวแล้ว ตั้งท่าจะรู้สึกตัวง่วงสลึมสลือขี้เกียจที่จะรู้อะไรก็ไม่ค่อยจะชัดเจนนะนี่ก็เรียกถีนมิทธะ นะเบอเบอเออเออเป็นวันหนึ่งเนี่ย นะพอไปทำอย่างอื่นไม่มานั่งสมาธิไม่ง่วงละ นะไปนอนไม่หลับบางทีตาค้างอยู่งั้นนะ สมองค้างอยู่งั้นนะ ในเรื่องของถีนมิทธะจิตมันขี้เกียจ มันเหมือนเราทำอะไรที่เราไม่ชอบสักอย่างหนึ่งมันจะหาวสังเกตดูนะเราไปนั่งฟังอะไรแล้วมันน่าเบื่อหน่าย มันหาว มันเบื่อมันเบื่อแล้วมันก็หาว นะมันอยากจะหนีจากอารมณ์นั้นเนี่ยนะถีนมิทธะเขาทำงานอันนี้ธรรมชาติของเขา นะ แล้วก็ตัวฟุ้งซ่านนะซึ่งยังมาคู่ตัวรำคาญใจนะ ฟุ้งกับคิดไม่เหมือนกันนะฟุ้งก็จะละเอียดกว่า นะเป็นตัวโมหะนะตัวฟุ้งนะ อุทธัจจะเป็นตัวโมหะชนิดหนึ่งอยู่ในกลุ่มของโมหะ นะโมหะแปลว่าหลงไม่รู้ตามความเป็นจริงแปลว่าโง่นะ หรืออวิชชานะอันเดียวกันนะอวิชชาที่เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆแปลว่าไม่รู้นะ นะ อันนี้เป็นการทำงานโดยธรรมชาติของจิตนะฟุ้งนี่มาไม่เป็นเรื่องเป็นราว ปฏิติประต่ออะไรไม่ได้สักอย่างนะแล้วก็ปรุงเรื่องโน้นก็ปรุงเรื่องนี้ นะจับประเด็นอะไรไม่ได้เลยนะนั่นคืออาการฟุ้งถ้าคิดจะมาเป็นเรื่องเป็นราว นะ มันฟุ้งก็เป็นอกุศลอย่างหนึ่ง นะส่วนมากเกิดจากการที่เราพูดเราคุยเพ้อเจ้อไร้สาระสังเกตดูแล้วกันไอ้พวกฟุ้งออกมานี่ชอบพูดมาก คุยเก่ง ไอ้สิ่งที่พูดมาหาสาระอะไรไม่ได้นะเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะ พวกเพ้อเจ้อทั้งหลายเนี่ยส่วนมากจิตฟุ้งมากแล้วถ้าเราไปอยู่ใกล้คนประเภทนี้จิตเราจะฟุ้งมาก นะไปสังเกตดูจิตตัวเอง นี่พอจิตสงบมันเลิกพูดเองอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะ วันไหนนั่งสมาธิจิตสงบนะไม่ค่อยอยากจะพูดกับใครหรอก นะมันมีสติดูตัวเองอยู่รู้ตัวเองอยู่เงี้ยนะ แต่พอฟุ้งขึ้นมาแล้วหาเรื่องหันหน้าหากันหน่อยหาเรื่องแต่จะพูดนะ แม้กระทั่งเวลาฉันข้าวก็หันไปพูดอยู่นั่นแหละนะพวกนี้ฟุ้งจัดแค่นั้นเองไม่มีเรื่องอะไร นะ แล้วก็ มันจะมาคู่กับตัวรำคาญนะพอฟุ้งแล้วก็รำคาญตัวเองทีนี้ นะหงุดหงิดกับตัวเองนี่กูจะคิดอะไรนักหนาวะกูจะ มันไม่ใช่เวลาคิดนะเนี่ยชักหงุดหงิดรำคาญตัวเองแล้วโกรธตัวเองนะฟุ้งซ่านและรำคาญฟุ้งซ่านเป็นตัวโมหะ นะตัวรำคาญใจเป็นตัวโทสะนะมันมาคู่กันอยู่อย่างนี้ นะแล้วตัวสุดท้ายคือตัววิจิกิจฉาตัววิจิกิจฉาเนี่ยท่านแยกเป็นอกุศลต่างหากเป็นตัวเล็กๆตัวหนึ่ง นะคือสงสัยไปสารพัดเรื่องนะ เรื่อง เล็กๆน้อยๆ มันเกิดจะสงสัยขึ้นมาเดี๋ยวนั้นแหละนะโยมบางคนเล่าให้ฟังพอนั่งสมาธิเอาละมาละ เดี๋ยวงานโน้นงานนี้ไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ทำ แต่มันน่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ปรุงแต่งไปสารพัด นะ นี่พอปรุงแต่งแล้วเป็นยังไงล่ะ นั่งไม่เป็นสุขแล้วลุกขึ้นมาจดไว้ก่อนไอ้ที่คิดตะกี้เนี่ย นะคิดว่านี่คือวิธีการจัดการของมันที่จริงแล้ววิจิกิจฉานี่ง่ายมากเลยก็คือ เลิกหาคำตอบให้มันแค่นั้นแหละเวลามันสงสัยอะไรขึ้นมา สงสัยดูจิตตัวเองเลยว่า ความสงสัยหน้าตาเป็นยังไง อาการสงสัยนะไม่ใช่เรื่องราวที่สงสัยนะเรื่องราวนี่มันปรุงแต่งไปได้เป็นล้านล้านเรื่องนะ ให้ไปดูจิตตัวเองว่า กำลัง สภาพจิตที่สงสัยเนี่ยอาการที่จิตมันกำลังสงสัยเนี่ยอาการของจิตเป็นยังไงมันจะซัดสายไปมา ไม่หนักแน่นไม่มั่นคงอะไรเงี้ยนะไปดูอาการของจิตตัวเอง นะ มันเป็นตัววัดตัวหนึ่งว่าถ้าเลิกสงสัยได้เมื่อไหร่ก็แปลว่าบรรลุ เป็นพระโสดาบันเมื่อนั้นนะ แค่นั้นเองโดยเฉพาะสงสัยในเรื่องการภาวนาการปฏิบัติธรรมเรื่องมรรคผลนิพพานอะไรพวกนี้นะ ส่วนในสงสัยเรื่องอื่นในเรื่องปกติต่อให้เป็นพระอรหันต์ก็สงสัยได้นะ เอ๊ะเปิดน้ำเปิดไฟทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรในเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งพวกนี้ไม่ใช่ประเด็นนะแต่ว่าถ้าเป็นวิจิกิจฉาจริงๆมันจะสงสัยเรื่องมรรคผลนิพพานเรื่อง การภาวนามันปฏิบัติถูกไหมเนี่ยเราจะมีคำถามอยู่ในใจตัวเองบ่อยๆสังเกตดูเถอะ เอ๊ะที่ดูลมอยู่นี่มันใช่ไหม เอ๊ะที่อาจารย์สอนนี่มันถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะสงสัยไปสารพัด นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เลิกสงสัยได้ นั่นแปลว่า นะ มีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่โง่ดักดานเลยนะไม่สงสัยอะไรสักเรื่องเลยกับแปลว่ามันทิ้งละความสงสัยได้แล้วเงี้ยนะ วางความสงสัยไปได้แล้วนะมันเลิกสงสัยแล้วมันมั่นใจแล้ว มั่นใจแล้วว่ามรรคผลนิพพานมีจริง นะ ความเกิดดับมันปรากฏให้เห็นต่อหน้าต่อตาไตรลักษณ์มันมีอยู่จริงอะไรเงี้ยนะ มันจะเลิกสงสัยไปเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องไป สังเกตดูเอา นะ แต่ตัวอกุศลเราเนี่ยที่เรียกว่านิวรณ์เนี่ยมันมีอยู่ มันคู่กับชีวิตเราตั้งแต่เกิดนะเกิดมาไม่รู้กี่ชาติก็อยู่กับเราอยู่อย่างนี้แหละเพียงแต่ว่าคนทั่วไปไม่ได้เห็นมัน แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะยกตัวอย่างง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก นะที่เราทำมากินอะไรอยู่ทุกวันญาติโยมทำงานทำการเนี่ย นะก็ทำเรื่องหน้าของกามฉันทะทั้งนั้นแหละนะอยากรวย อยากประสบความสำเร็จอยากมีชื่อเสียงอยากได้รับการยอมรับอะไรเนี่ยเรื่องของกามฉันทะทั้งนั้นที่เขาทำงานอยู่ มันจะมีสักกี่คนที่ทำด้วยปัญญาจริงๆนะ ทำไม่ได้ทำด้วยความโลภโมโทสันเนี่ยนะ ทำเพราะเห็นว่าสมควรทำทำเพราะเห็นว่าจะเป็นประโยชน์แก่โลก นะ แต่ถ้ามันทำด้วยปัญญาจริงๆเนี่ยมันจะไม่ทำด้วยความโลภนะมันจะทำด้วย มันจะแสวงหามาอย่างพอดีนะฮะ พอดีแก่การที่จะดำรงชีวิตอยู่การจะเลี้ยงดูครอบครัว ไม่ใช่เหลือเฟือแล้วก็พยายามที่จะ เก็บเอาไว้พยายามที่จะสะสมเอารัดเอาเปรียบคนอื่นไขว่คว้าแสวงหามาให้ได้มากๆมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะอันนั้นไม่ได้ประกอบด้วยปัญญานะ ถ้าประกอบด้วยปัญญาจริงจะรู้เลยว่าหาให้ตายรวยกี่หมื่นล้านเอาเข้าจริงก็ ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะ อาจจะกินดีอยู่ดีหน่อยแต่ว่า มันก็กินข้าวจานสองจานก็อิ่มเหมือนกันนะบ้านหลังละ100 ล้านพันล้าน นะ นอนจริงๆก็ใช้พื้นที่ยาววานาคืบกว้างศอกอยู่แค่นี้แหละอะไรเงี้ย นะแล้วมันจะค่อยๆวางอย่างอื่นไปนะ ในความสนุกสนานเพลิดเพลินพยายามแสวงหาอะไรมา ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเรามันอุดมสมบูรณ์มีความสุขเนี่ยนะมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแม้กระทั่งการกิน นะปฏิบัติไปจะเห็นเองว่าโอ้การกินนี่เป็นภาระของชีวิต จะต้องมาแต่งเนื้อแต่งตัวมาอาบน้ำอาบท่าอะไรเป็นภาระไปหมด นะมันจะเห็นเองขันธ์ห้าเป็นภาระมันอยู่แล้วนะขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อนะ ที่เราสวดกันอยู่นั่นแหละ ภาระภาระอันแปลว่าหนักนะ นะ เราจะค่อยๆเห็นค่อยๆสังเกตเห็นแล้วมันจะค่อยๆ สละละวางอะไรที่มัน <coughs> ไม่เป็นสาระชีวิตเนี่ยออกไปเรื่อยๆเอง นะแล้วมันจะค่อยๆ กรองไอ้สิ่งที่เป็นสาระนะ ศีลสาระสมาธิสาระปัญญาสาระอะไรพวกนี้นะสาระแปลว่าแก่น นะ ไอ้สิ่งที่มันเป็นแก่นจริงๆนะที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่ดำรงอยู่ได้ อย่างเบาสบายมีความสุขมากกว่าเดิมเป็นอิสระปลอดโปร่งมากกว่าเดิมเนี่ยนะ อันนี้ก็ไปสังเกตดูเอาเองใครก็ช่วยใครไม่ได้นะเรื่องพวกนี้นะ เรานั่งอยู่ใน ศาลาเดียวกันกุฏิเดียวกันอยู่ในโลกใช้โลกใบเดียวกันอีกคนหนึ่งแบกโลกไว้ทั้งโลก อีกคนหนึ่งลอยอยู่เหนือโลกอิสระปลอดโปร่งโล่งเบานะ ยังกินข้าวเหมือนกันนั่นแหละยังอาบน้ำเหมือนกันยังต้องดำรงชีวิตอยู่เหมือนกันยังต้องทำมาหากินเหมือนกัน แต่คนหนึ่งทำอย่างเป็นอิสระนะ อีกคนหนึ่งวิ่งไปตามกระแสโลกค่านิยมของโลก จมอยู่กับโลกเต็มที่นะใครจะมีความสุขมากกว่ากัน นะอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นขี้หิดขี้กลาก นะ ไม่เป็นโรคผิวหนังนะไม่ต้องเกา นะอยู่อย่างไม่ต้องมีอะไรจะต้องทำ ไม่ต้องเป็นภาระที่จะต้องมาขัดมาเกลาอะไรมันเงี้ยนะกับอีกคนนึงที่เป็นขี้กากอยู่แล้วเกาไปแล้วก็พูดไปโอ้สนุกจริงโว้ยมันจริงโว้ยใครมันจะสนุกมากกว่ากันหรือมีความสุขมากกว่ากัน นี่ก็ลองไปเทียบกันเอาเอง นะเดี๋ยวทำวัดกัน